กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองบวก1เมื่อ x เท่ากับ 3 และ 5x ลบ5เมื่อ x ไม่เท่ากับ 3 แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 หรือไม่ ขั้นแรกหา fa ก่อนนะคะ fa ในข้อนี้คือ f3 ก็จะเป็นสมการ x ยกกำลังสองบวก1แทนค่ากับ3ยกกำลังสองบวก1เท่ากับ9บวก1เท่ากับ10ต่อไปหาลิมิตนะคะ เราจะหาลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้3ก็คือสมการ 5x ลบ5แทนค่านะคะ5คูณ3ลบ5เท่ากับ15ลบ5เท่ากับ10เมื่อหาทั้งสองข้อเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง fa และลิมิต เราจะมาดูคำตอบของสองข้อนี้นะคะ fa มีค่าเท่ากับ10 ลิมิตของเรามีค่าเท่ากับ10ดังนั้นข้อนี้เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเมื่อ x เท่ากับ3ค่ะ